หลังจากที่เสียอกเสียใจกับการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวครับไปนะฮะอาร์เซนอลตกรอบไปกลับมาเล่น Premierleague กันดีกว่าเรามาว่าถ้วยที่ยังมีอยู่กันดีกว่านะครับใน Premierleague ใน FA คัพในแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างนี้ดีกว่านะครับคลิปนี้ครับอยากชวนทุกคนคุยก่อนเกมครับเกมที่อาร์เซนอลจะบุกไปเยือนสาลิกาดงนิวคาสเซิลกันหน่อยนะครับว่าจะมีความพร้อมของทั้งสองทีมอย่างไรบ้างและสถิติมีอะไรน่าสนใจบ้างมาลุยมาคุยกันคลิปนี้ครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับและคลิปนี้ครับคุยก่อนเกมครับชวนทุกท่านมาเป็นเซียนกันหน่อยครับมาเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยว่าเฮ้ยผลการแข่งขันฟุตบอล Premierleague ครับนัดสุดสัปดาห์ครับอาร์เซนอลบุกไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็คอมเมนต์บอกว่าเราหน่อยและอย่าลืมติดตามกันนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับคุยกันเนอร์สครับสะดวกช่องทางไหนติดตามได้เลยแล้วก็เม้นสกอร์มาเลยนะครับคิดว่าอาร์เซนอลทีมเยือนจะไปเอา3แต้มได้ไหมหรือว่าจะเสมอหรือว่าจะเป็นเจ้าบ้านที่มีผลการแข่งขันที่ดีกว่าครับแต่ถ้ายังคิดไม่ออกเดี๋ยวผมเอาความพร้อมมาเล่าให้ฟังกันครับก็เกมนี้ครับเป็นเกม Premierleague ครับที่ต้องบอกว่าหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยมีเกมกลางสัปดาห์ในฟุตบอลคาราบาวครับนะนิวคาสเซิลได้ไปต่อชนะแมนยู 3-0 อาร์เซนอลตกรอบแพ้เวสต์แฮม 3-1 นะครับผู้แพ้กับผู้ชนะในคาราบาวครับจะกลับมาเจอกันใน Premierleague นั่นเองนะครับก็เล่นกันตามเวลาบ้านเราเนี่ยเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เวลาของยุโรปมีการปรับแล้วนะฮะไอ้คู่ที่เคยเล่น 5 ทุ่มครึ่งก็จะเป็นเที่ยงคืนครึ่งแบบนี้นะครับก็จะขยับประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับก็นอนดึกกันหน่อยนะครับสถานการณ์ตอนนี้ครับก่อนเกมครับอาร์เซนอลอยู่อันดับ2ครับมี24คะแนนครับในขณะที่นิวคาสเซิลครับอยู่อันดับที่6มี17คะแนนนะครับเล่นผ่าน10เกมมาแล้วทั้งคู่นะครับก็เล่นกันที่ เซนต์เจมส์พาร์คนะครับวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างเอ็ดดี้ฮาวครับกุนซือที่ต้องบอกว่าเก่งคนหนึ่งมากๆของ Premierleague นะเจอกับทางด้านมิเกลอาร์เตต้าก็เป็นกุนซือหนุ่มแล้วก็มีฝีไม้ลายมือพอกันนะครับถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงคู่นี้นะครับแล้วก็วันนี้ผู้ตัดสินเป็นทางด้านสจวตแอดเบลนะครับผมมาดูความพร้อมของเจ้าบ้านก่อนนะครับเจ้าบ้านเนี่ยโอ้โหตัวเจ็บตัวแบนเพียบนะครับผมเริ่มต้นกันที่ตัวหลักๆของเขาก่อนนะทางด้านของซานโดโตนาลีครับก็เรียบร้อยนะครับพักไปเลยยาวๆนะครับซีซั่นนี้ไม่ได้เล่นแล้วแน่นอนนะครับก็มีปัญหาเรื่องของ ส่วนตัวก็แล้วกันนะฮะแล้วก็โดนตัดสินไปนะครับยาวๆนะครับไม่ใช่แค่ Premierleague นะครับรวมไปถึงทีมชาติด้วยนะครับรายการไหนก็ตามที่ฟีฟ่ารับรองนะครับเป็นรายการที่อยู่ในเครือของฟีฟ่าเนี่ยไม่ได้เล่นนะครับแต่ว่ามาเล่นบอล เดินสายบ้านเราได้นะครับสำหรับโตนาลี่นะครับส่วนตัวอื่นที่เจ็บนะครับของนิวคาสเซิลนะครับก็จะมีโอ้โหกองหลังตัวเก่งครับสเวนบอตแมนครับที่จะไม่พร้อมลงในเกมนี้นะครับรวมไปถึงศูนย์หน้าตัวเก่งครับทางด้านอีซักครับนี่ก็ไม่ได้ลงนะครับอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับแล้วก็รวมไปถึง กองกลางครับห้องเครื่องฮาวิบานส์นะครับก็ไม่พร้อมเหมือนกันนะครับหวังว่าจะไม่กลับมาทะลึ่งกลับมาเกมเจออาร์เซนอลนะนี่คือตัวหลักๆที่ไม่พร้อมนะครับจริงๆมี แมตต์ทาร์เก็ตอีกคนหนึ่งด้วยนะแต่ว่าแมตต์ทาร์เก็ตเนี่ยช่วงหลังก็เสียตำแหน่งให้ทางด้านของแดนเบิร์นไปแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่า จะไม่ได้ถึงขั้นเป็นตัวหลักตัวจริงเท่าไหร่นะครับนะไม่น่าจะทำให้มีผลกระทบมากนะส่วนอาร์เซนอลครับตัวเจ็บโอ้โหทำเป็นเล่นไปตอนนี้มี 4 ตัวหลักๆแล้วนะครับมีทางด้านของโทมัสปาเต้ครับที่ไม่สามารถพร้อมลงเล่นในเกมนี้นะครับและรวมไปถึงกาเบรียลเชซุสครับที่มีอาการบาดเจ็บไปตั้งแต่เกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับเซบีย่านะครับแล้วก็สมิธโลเพิ่งเจ็บไปเลยในเกมที่ถล่มเชฟฟิลด์ไป 5-0 นะครับก็ไม่รู้ว่ามากน้อยแค่ไหนอย่างไร แล้วก็คนสุดท้ายครับจูเลียนทิมเบอร์อันนี้เจ็บไปตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วนะครับก็ถือว่ามีตัวเจ็บซึ่งเป็นตัวหลักเนี่ยถ้านับจริงๆอาร์เซนอลเนี่ยเจ็บแค่ 4 ตัวแต่เป็นตัวหลักหมดเลยนะครับส่วนของนิวคาสเซิลเนี่ยเจ็บเพียบเลยนะครับถ้านับเป็นตัวหลักก็ใกล้เคียงกันนะประมาณสัก 4 ตัวเหมือนกันนะครับนั่นก็ ถือว่าเป็น สถานการณ์ที่ใกล้เคียงกันมากๆนะครับทำให้หน้าตา 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมจะเป็นประมาณนี้ครับผู้รักษาประตูของนิวคาสเซิลครับจะใช้ทางด้านนิกโป๊ปครับมาในระบบ 4-3-3 นะระบบเดียวกันเลยนะครับก็นิกโป๊ปจะเป็นประตูครับกองหลัง 4 คนครับจะใช้ทางด้านคีเรนทิปเปียครับเป็นแบ็คขวานะครับแล้วก็ซ้ายจะ เป็นแดนเบิร์นครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับฟาเบียนแชร์ยังอยู่ครับนะเป็นตัวหลักให้ยึดไว้นะครับแล้วก็มีทางด้านของจาเมลลาเซลครับเป็นคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟที่จะมายืนคู่ในเกมนี้นั่นเองครับกองกลางครับจะใช้บรูโน่กิมาไรส์ครับมาเป็นตัวแกนหลักนะครับแล้วก็มีลองสตาฟครับแล้วก็โจลินตันครับยืนทำเกมคู่กันนะครับรวมไปถึงศูนย์หน้าครับ กองหน้าเนี่ยจริงๆมีให้เลือกใช้เพียบเลยแต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นคาร์ลอมบิลสันครับซึ่งตอนนี้มีผลงานค่อนข้างดีเลยนะครับเป็นตัวเป้านะครับแล้วก็มิเกลอาเมรอนครับยืนขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นแอนโทนีกอร์ดอนนั่นเองนะครับ สำหรับโจวิลล็อกครับนะหลายคนอยากเห็นเขาลงสนามในเกมนี้นะครับผมก็เชื่อว่ามีโอกาสได้ลงมากๆเลยนะครับเพราะว่าโจวิลล็อกเองก็เรียกว่ารอรับโอกาสจากนิวคาสเซิลอยู่นะครับ น่าเห็นใจวิลล็อกนะย้ายจากเราไปเนี่ยก็กะว่าจะไปเฉิดฉายที่นิวคาสเซิลซึ่งก็เป็นแบบนั้นนะตอนย้ายไปแรกๆก็ถือว่าผลงานดีเลยนะครับก็ขึ้นเป็นตัวหลักตัวจริงแต่ว่าพอมีโตนาลี่มามีตัวนั้นตัวนี้เข้ามานะครับก็เลยทำให้โอกาสของน้องน้อยลงนะครับแต่ตอนนี้โตนาลี่พักยาวๆครับก็กลับมาแล้วล่ะครับจอวิลล็อกอาจจะได้เฉิดฉายในช่วงเวลาต่อจากนี้แหละครับนะมาดูทีมเยือนอาร์เซนอลกันบ้างครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงครับในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูจะกลับมาใช้เดวิดรายายืนตำแหน่งนี้นะครับส่วนกองหลัง 4 คนนะครับนะก็ขวาจะใช้เบนจามินไว้นะครับซ้ายโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกคู่เซนนะครับเป็นกราเบรียลมากาเยสจับคู่กับวิลเลียมซาลิบ้าครับกองกลางจะกลับมาใช้ดิแคนไรส์นะครับแล้วก็มีมาตินเอเดกาดเป็น playmaker ครับแล้วผมเชื่อว่าอีกตำแหน่งนึงเนี่ยน่าจะใช้คายฮาวแว็กซ์นั่นเองนะครับศูนย์หน้าครับเอ็ดดี้เอ็นเกเทียครับปีกขวาใช้บูโกโยซาก้าและซ้ายใช้กราเบรียลมาตินเนลลี่นั่นเองครับก่อนจะไปดูสถิติแล้วก็คาดการเกมกันนะครับแวะมาขอบคุณผู้สนับสนุนหน่อยนะครับขอบคุณซูซูกิด้วยนะครับ ช่วงปลายปีแบบนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะครับ SUZUKI Triple Bonus Deal นะครับก็เป็นโบนัสที่จะจัดหนักให้ทุกๆท่านเลยนะครับช่วงส่งท้ายปีนะครับเป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับส่วนลดสูงสุดถึง 3 ต่อด้วยกันนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมเลยนะครับก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่โชว์รูมก็ได้นะครับเดี๋ยวเขาจะมีงานช่วงปลายปีด้วยก็แวะไปดูที่งานเขาได้นะครับมีโปรโมชั่นต่างๆนานาแน่นอนมีเซลล์ดูแลอย่างดีนะครับขอบคุณซูซูกิเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ มาว่ากันต่อเรื่องของสถิติกันหน่อยครับคู่นี้เนี่ยจริงพบกันตลอดนะครับเพราะว่าเป็นทีมที่อยู่ Premierleague กันมานานนะครับก็ 5 เกมหลังสุดเนี่ยนะครับเป็นอาร์เซนอลที่ชนะได้ 3 ครั้งนะครับเสมอ 1 ครั้งแล้วก็นิวคาสเซิลชนะ 1 ครั้งนะครับแล้วก็ ฟอร์มการเล่นของทั้งคู่เนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับนิวคาสเซิลเจ้าบ้านครับ 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ส่วนอาร์เซนอลครับ 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับก็ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ ใกล้เคียงกันนะครับฟอร์มก็ไม่ได้หนีกันมากนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ถือว่าทำทีมมาดีมากๆนะครับทีมของเอ็ดดี้ฮาวครับผมคาดว่าเกมนี้เนี่ยนิวคาสเซิลจะได้ครองบอลมากกว่าอาร์เซนอลนะจริงๆนะผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแล้วก็น่าจะเป็นการสู้กันที่แดนกลางครับ แดนกลางของใครดีกว่านะครับก็น่าจะมีโอกาสที่ทำให้ ทีมได้เปรียบมากกว่าแล้วก็อาจจะทำให้เกิดประตู ที่กลายเป็นประตูสำคัญนั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าเดแคลนไรซ์นะครับที่ได้พักในเกมกลางสัปดาห์มาลงแค่เป็นตัวสำรองเนี่ยนะน่าจะมีความพร้อมมีความฟิตมากกว่านั่นเองแล้วรวมไปถึงมาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมด้วยเพิ่งทำประตูได้ก็อาจจะเรียกความเชื่อมั่นได้ประมาณหนึ่งนะครับถ้า2คนนี้เล่นออกผมบอกเลยว่าอาร์เซนอลชนะไม่ยากนะครับแต่ว่าถ้าโดนปิดโดนบังหรือมีเหตุจำเป็นใดๆก็ตามเนี่ยอุบัติเหตุเนี่ยเหนื่อยครับผมบอกเลยนะครับแต่ว่าการจะชนะนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องหมูๆสำหรับอาร์เซนอลณเวลานี้นะครับถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ยกล้าการันตีเลยเจอนิวคาสเซิลเอาไปเลย3แต้มนะครับแต่ว่ายุคนี้เนี่ยบอกแบบนั้นไม่ได้แล้วจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเกมนี้ครับลูกเสมอมีครับออกเสมอมีนะครับแต่ว่าลุ้นให้อาร์เซนอลเฉือนชนะได้นะครับแต่ว่าจะเป็นการเฉือนชนะแบบสุดมันแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีประตูให้เห็นอย่างน้อยอย่างฝั่งละลูกแน่ๆผมคิดว่าแนวรับของทั้งคู่เนี่ยนะครับมีริ้วรอยให้เจาะครับอาร์เซนอลก็มีริ้วรอยรวมไปถึงนิวคาสเซิลเองวันนี้ก็สเวนบอตแมนไม่ได้ลงนะครับก็น่าจะมีริ้วรอยให้อาร์เซนอลได้เจาะได้ทะลุทะลวงไปด้วยเหมือนกันแล้วก็เอ็ดดี้เอ็นเกเทกำลังมั่นใจครับเพิ่งซัดแฮตทริกในเกมลีกมาเนี่ยก็น่าจะเรียกว่ามีลูกประหลาดๆที่เราได้เห็นกันแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวสำรองขุมกำลังที่จะมาเปลี่ยนเกมอย่างทอสซาอย่างฟาเบียเวียร่าอะไรพวกเนี้ยก็พร้อมที่จะลงมาสลับสับเปลี่ยนนะครับทำให้เกมของอาร์เซนอลมีมิติมากขึ้นครับผมเชื่อว่าสุดท้ายผมเอานะกั้นหายใจเชื่อในอาร์เตต้าอีกสักครั้งนะครับอาร์เซนอลเก็บ3แต้มได้ครับชนะ2-1ครับอ่ะนี่ความคิดเห็นผมนะตาคุณแล้วครับคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้ลองคอมเมนต์แบบพวกเราหน่อยนะครับคิดว่า นิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร แล้วก็อย่าลืมติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางนะ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ